สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับองค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่น ทรัพย์สมบูรณ์นะครับปีพ.ศ. 2540 หรือว่า ล็อกเก็ตทรัพย์สมบูรณ์รุ่นแรกนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นแรกองค์นี้เนี่ยมีความพิเศษมากนะครับ กว่าองค์อื่นก็คือ number เลขสวยด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเช่ามาแล้วก็เลยนำมาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็หาไม่ง่ายนะครับจำนวนการสร้างเพียง 999 องค์เท่านั้นนะครับมวลสารเนี่ยถือว่าครบสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นจีวรหลวงพ่อคูณนะครับยาฉุนเสกนะครับสายสิญจน์เสกเส้นเกศาหลวงพ่อคูณเม็ดพลอยกินบ่อเสียงนะฮะแล้วก็ผงตะไบกิ่งยานนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นมวลสารที่รวบรวมอยู่ในล็อกเก็ต รุ่นนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ด้านหลังเนี่ยมวลสารอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้นเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ องค์นี้ number 123ครับ องค์นี้ number 123นะครับแล้วก็ เป็นเสน่ห์ของหลวงพ่อรุ่นนี้นะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็คือมวลสารแน่นมากนะครับมวลสารแน่นมากเห็นไหมครับ บริเวณนี้ครับเส้นเกศาหลวงพ่อคูณนะครับตรงนี้ นะครับพลอยกินบอดเสียงนะฮะ ผงตะไบนะครับ ยาฉุนเสกนะครับแล้วก็สายสิญจน์นะฮะสายสิญจน์ล้อมรอบเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นจีวรนะครับสีส้มๆนะครับแล้วก็ number อยู่ตรงกลางนะครับ number สวยครับ number 123ครับหาไม่ง่ายครับสร้าง999องค์ครับ สร้าง999องค์นะครับองค์นี้หมายเลข123ก็เลยนำมาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันกับล็อกเก็ตทรัพย์สมบูรณ์รุ่นแรกครับปีพ.ศ. 2540 ครับเลข123นะครับโอเคครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับของเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็คือมีการสะท้อนแสงด้วยนะครับถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยเราจะเห็นนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ย เราจะเห็น ตรงนี้บริเวณนี้เรืองแสงเป็นสีส้มนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นหลักการที่เราอาจจะใช้ดูได้นะครับใช้ดูได้จริงๆนะฮะว่า ความเป็นแท้เก๊เนี่ยนะครับท่านใดมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับท่านใดมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ